สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าทุกๆท่านค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ YouTube Channel Promotion Ford by เก่งกี้ เก่งกี้เป็นที่ปรึกษาการขายประจำ Ford พระประแดงในเครือบริษัท Auto Gallery ค่ะ และสำหรับวันนี้ค่ะ เก่งกี้พาพี่ๆมาพบกับ Next Gen Ranger Sport ค่ะ วันนี้พามานะคะเป็นขับ สี่ ค่ะ Single Turbo มาพร้อมกับเกียร์อัตโนมัติ หก สปีด สำหรับรุ่นนี้นะคะ ราคาจะจำหน่าย หนึ่งล้านค่ะ ห้าหมื่นเก้าพัน บาท เป็นเครื่องยนต์ดีเซล สองจุดศูนย์ ลิตร ให้กำลังแรงม้าสูงสุด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้า และแรงบิด สี่ร้อยห้า นิวตันเมตรค่ะ เดี๋ยวเก่งกี้พาชมรอบคันนะคะสำหรับวันนี้สีที่พามาค่ะ เป็นสีขาวนะคะ รุ่นนี้จะมีด้วยกันทั้งหมด ห้า สีเลย สีพิเศษรุ่นนี้จะเป็นสีส้มนั่นเอง ราคาตัวรถบวกเพิ่ม หนึ่งหมื่น บาท และพามาดูกระจังหน้า กระจังหน้านี้เป็นกระจังหน้าเดิมๆเลยนะคะ ที่มากับรุ่น Ranger Sport นั่นเองค่ะ สวยงามแบบนี้เลยค่ะ ขอบกระจังค่ะเป็นสีเทากาไฟนะคะ แบบนี้โลโก้ Ford ก็เหมือนกันค่ะ ตัวขอบก็เป็นสีเทากาไฟ รังผึ้งเป็นสีดำด้านแบบนี้เลยค่ะ สวยงามมากๆ ตัวรังผึ้งระบายความร้อนจากห้องเครื่องได้เป็นอย่างดีเลย ไฟหน้าค่ะ เป็น แอล อี ดี Multi Reflector มาจากโรงงาน มาพร้อมกับระบบเปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัติ ไฟ Daytime Running Light ตัว C-Cam แสงสีขาวมีมาให้ค่ะ กันชนหน้าเป็นสีเทากาไฟนะคะ รับกันกับตัวขอบกระจังหน้าเลยค่ะ ชายกันชนเป็นสีเทานะคะ สีเงินขอโทษค่ะ สีเงิน พร้อมกับตะขอลากจูงค่ะ พี่ๆค่ะ คู่หน้าซ้ายและขวา และก็มีไฟตัดหมอกมาให้นะคะ จากโรงงานไฟตัดหมอกเป็น แอล อี ดี ค่ะเพิ่มทัศนวิสัยการขับขี่ที่ดีมากยิ่งขึ้นนั่นเอง คิ้วล้อค่ะ ที่มีมาจากโรงงานสำหรับ Next Gen Ranger ทุกรุ่นเลย คิ้วล้อขนาด สาม นิ้วสีดำผิวเป็นเปลือกส้มแบบนี้ และล้อบางค่ะ ล้อนี้เป็นล้อเดิมเลยนะคะ ที่มากับรุ่น Ranger Sport นั่นเองค่ะ ตัวนี้เน้นสมรรถนะการขับขี่ที่ดีประหยัดน้ำมันรีดน้ำขนาดรอบวง สิบแปด นิ้วนะคะ ตัวแม็กก็เป็นสี เงินนะคะ และตัดด้วยมิลลิ่งสีดำแบบนี้เลย จับคู่กับยางกู๊ดเยียร์ค่ะ ตัวนี้ที่มาจากโรงงานซีรีส์ยาง สองห้าห้า หกสิบห้า อาร์ สิบแปด ค่ะ แก้มข้างค่ะ ตัดด้วยสีเทากาไฟคีบระบายความร้อนกระจกมองข้างค่ะ ครอบเป็นสีเทากาไฟ มีไฟเลี้ยวให้ด้วยที่กระจกมองข้างค่ะ แล้วก็กันสาดค่ะ วันนี้เลือกติดเป็นกันสาดแท้ของทางฟอร์ดเลยนะคะ สี่ชิ้นแบบนี้เวลาพี่ๆจอดรถกลางแดดจะได้ลดกระจกลงได้ระบายความร้อนจากห้องโดยสารนั่นเองแล้วก็ขยับมาค่ะที่ด้านข้างตัวรถนะคะ วันนี้ทำการติดตัวเบ้ารองมือเปิดนะคะ เป็นแบบฟิล์มใสนั่นเองค่ะ ตัวนี้ป้องกันรอยขีดข่วนรอยนิ้วมือค่ะ มือเปิดเป็นสีเทากาไฟค่ะ แล้วก็พร้อมกับระบบ Smart Keyless ค่ะ ล็อกรถปลดล็อกรถได้ที่มือเปิดอย่างง่ายดายเลย เพียงแค่มีกุญแจอยู่ที่ตัว บันไดข้างค่ะ เป็นสีดำล้วนพร้อมกับร่องระบายน้ำและพื้นผิวสัมผัสป้องกันลื่น รุ่นนี้โช้คเป็น monotube ค่ะ แล้วก็ด้านหน้าเป็นดิสเบรกด้านหลังเป็นดรัมเบรกนั่นเองในส่วนของระบบเบรกนะคะ แล้วก็ด้านท้ายกระบะค่ะ รุ่นนี้มีบันไดเหยียบขึ้นท้ายกระบะมาจากโรงงานเลยค่ะ ไฟท้ายเป็น แอล อี ดี ค่ะพี่ๆค่ะ และฝาท้ายรุ่นนี้เป็นแบบ Easy Lift นะคะ มีเหล็ก Torsion Bar ช่วยผ่อนแรงด้วย ไฟเบรกดวงที่ สาม ค่ะ โลโก้ Ford พร้อมกับกล้องถอยหลังที่ฝั่งใต้โลโก้นะคะ ที่มาจากโรงงานอะคริลิกคำว่า สี่คูณสี่ และสปอร์ตก็เป็นรุ่นของน้องเขาค่ะ ปั๊มคำว่า Ranger เสริมความโดดเด่นให้ฝาท้ายดูมีมิติมากยิ่งขึ้นค่ะ วันนี้ติดเป็นสติกเกอร์คำว่า Ranger สีสติกเกอร์ลูกค้าเลือกเป็นสีดำนั่นเอง กันชนท้ายค่ะ ชายกันชนเป็นสีเทากาไฟค่ะสำหรับรุ่นนี้ค่ะเป็นตัว สี่คูณสี่ นะคะ ระบบ diff lock หลังนะคะ ก็จะเป็นไฟฟ้า แล้วก็ตัวโหมดการขับขี่ค่ะ ก็จะมีด้วยกันให้เลือกด้วยกันถึง หก โหมดเลยนะคะ ระบบค่ะสำหรับสิ่งที่เพิ่มเติมมาจากขับสองนะคะ นั่นก็คือตัวระบบ Hill Descent Control นั่นเองค่ะ ระบบนะคะช่วยชะลอนะคะ ความเร็วขณะลงเขานั่นเอง พี่ๆท่านใดถ้าสนใจนะคะสำหรับรุ่น Next Gen Ranger ทุกรุ่นเลยค่ะ แล้วก็ Next Gen Everest ทุกรุ่น รวมถึงรูปแบบการตกแต่งทุกๆ รูปแบบการตกแต่ง สามารถพูดคุยสอบถามนะคะ เพิ่มเติมได้ที่ช่องทางการติดต่อที่เก่งกี้ขึ้นด้านล่างนะคะ เบอร์โทร ไอ ดี ไลน์ สอบถามโปรโมชั่นในแต่ละเดือนปรึกษาปัญหาไฟแนนซ์สอบถามเงื่อนไขต่างๆ ยินดีให้คำปรึกษาพี่ๆทุกๆท่านเลย เข้าไปรับชมเพิ่มเติมได้นะคะสำหรับรูปแบบการตกแต่งเพิ่มเติมที่ YouTube โปรโมชั่น Ford by เก่งกี้ รับชมแล้วเอ็นดูเก่งกี้ฝากพี่ๆช่วยกดไลค์ค่ะ กดแชร์กดติดตามเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้เก่งกี้ทำในคลิปถัดๆไปด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ผิดพลาดประการใดขออภัยด้วย พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย